สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้ก่อนเข้าสู่เนื้อหา แนะนำนี่เลยนะครับ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์อัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆ เกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm นะครับ คลิปนี้ช่วงแรกเนี่ยผมขออัปเดตเรื่องราวของฟุตบอลไทยลีกกันก่อนนะคุณผู้ชม เป็นเรื่องราวของ BG ปทุมนะครับ เป็นปีที่ค่อนข้างเงียบสำหรับ BG นะ การเสริมทัพก็ไม่ได้หวือหวาเหมือน 2-3 ปีที่ผ่านมานะครับ ตอนนี้เขาเสริมนักเตะมาครบแล้ว เดี๋ยวรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ตัวที่ปล่อยก็ประกาศออกไปแล้วนะครับ ชาววัดวีรชาติ อิลฮานฟานดี้ที่ย้ายออกไปนะครับ ส่วนนักเตะใหม่ที่เข้ามาส่วนใหญ่ก็จะเป็นนักเตะต่างชาติซะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ็มมาวินเว่ฟอร์นาซาลี มีทากากิโอเซกองหลังดีกรีทีมชาติกัมพูชา มีโดอิกองหน้าที่มาจากเอสลีกสิงคโปร์นะครับ ซึ่งก็จะเข้ามาแล้วก็เดี๋ยวมีตัวต่างชาติอีก เดี๋ยว BG จะทยอยเปิดตัวนะครับ แล้วบวกกับนักเตะที่จะดึงกลับมาอย่างศิวกรเตตกูล เอกนิษฐ์ปัญญาอะไรประมาณนี้ น่าสนใจว่า BG ฤดูกาลหน้ากับการเปลี่ยนเวที่ไม่ได้จะทุ่มเงินมหาศาลขนาด 2-3 ปีที่ผ่านมา เดี๋ยวรอดูว่าจะเป็นยังไง ส่วนเรื่องของเฮดโค้ชเนี่ยที่แฟนบอล BG ถามมากันตลอดนะครับว่า เอ้ยจะใช้ใครดี ใช้ใครดี จะใช้เป็น โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์คุมต่อไปหรือเปล่า ขณะที่ หรือจะเป็นโค้ชต่างชาติหรือไม่ ล่าสุดครับคุณผู้ชมได้รับรายงานมาแล้วว่า BG นะครับยังไว้วางใจให้โค้ชบอยสุประชัยคมศิลป์คุมทีมต่อไป โค้ชบอยกับการคุมทีมในช่วงหลังๆต้องยอมรับว่าไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ แฟนบอลก็ ตั้งคำถาม แต่ ก็ต้องยอมรับว่าเขาเข้ามาขัดตาทัพเขาไม่ได้มีเวลาทำอะไรเยอะมาก ได้แต่แบบทำตามหน้างาน แต่คราวนี้ได้มี pre-season ได้รับหน้าที่ในการทำทีมแบบเต็มๆ ผมก็ต้องรอดูแล้วกันว่า BG ที่โค้ชบอยขึ้นมาเป็นแบบเต็มๆแล้วเนี่ย จะดีแค่ไหน แต่ก็แอบเสียดายนะ อย่าง BG อ่ะถ้าจะลุ้นแชมป์เนี่ย ศักยภาพเขาลุ้นได้ แต่เนี่ย ผมว่าโค้ชบอยกับการลุ้นแชมป์ ยากอยู่นะแต่ถ้าถามว่าก็ยังคงลุ้นอยู่ครึ่งบนตารางอ่ะผมว่าลุ้นได้แต่ถ้าจะลุ้นแชมป์เนี่ย น่าจะยากเลย แต่ก็โค้ชบอยก็จะได้ทีมงานเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นพิชิพงษ์เฉยฉิวนะครับกองกลางระดับตำนานทีมชาติไทยอีกหนึ่งคนก็จะเข้ามาแล้วก็รวมไปถึงจะมีโค้ชจากเมืองนอกอย่างชาวเซอร์เบียเข้ามาช่วยด้วยก็เดี๋ยวรอดูว่า BG เมื่อให้โอกาสโค้ชบอยแบบเต็มๆในฤดูกาลที่กำลังจะมาถึงจะดีหรือเปล่านะครับเดี๋ยว BG จะเรียกนักเตะเนี่ยมาเข้าแคมป์เก็บตัว pre-season ในช่วงปลายเดือนมิถุนายนนี้นะครับ ก็เดี๋ยวรอดูกับเวที่จะมีนักเตะดาวรุ่งเยอะนะสำหรับ BG ในฤดูกาลนี้ แล้วก็ที่สำคัญนักเตะต่างชาติโปรไฟล์อาจจะไม่ ค่อยแบบเวอร์วังอลังการ เดี๋ยวรอดูว่าการเล่นเป็นทีมเนี่ยมันจะดีแค่ไหนติดตามแล้วกันแฟน BG นะก็เป็นปีที่น่าสนใจอีกหนึ่งปีกับโปรแกรมที่เตะเยอะนะครับสำหรับ BG ในฤดูกาลใหม่ รอดูแล้วกัน จาก BG เนี่ยขยับไปดู True Bangkok คุณผู้ชม Bangkok United เนี่ยล่าสุดนะครับมีรายงานว่ากำลังจะได้ นักเตะต่างชาติคนใหม่เข้ามาเสริมแนวรุกนะครับชื่ออีเลียสอัลฮัฟนะครับเป็นริมเส้น ดีกรีเนี่ยเขาเป็นนักเตะเชื้อสายโมร็อกโกอินโดนีเซียนะครับ เล่นในลีกรองของฮอลแลนด์กับทีมคัมบูนะคุณผู้ชมเฮ้ย ไม่ธรรมดานะ แล้วก็เป็นนักเตะที่ มีความเร็วความคล่องตัว ก็น่าจะมาผนึกกำลังกับ นักเตะที่มีอยู่นะปัจจุบันสำหรับ True Bangkok United นะครับก็รอดูแล้วกัน Bangkok เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเปิดตัวต่างชาติแบบต่อเนื่องเลยนะ ส่วนตัวไทยเนี่ย Bangkok ต้องลุ้นพี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดาแล้วกัน แต่ผมก็ รู้สึกว่าดีลพี่มุ้ยกับ Bangkok น่าจะเกิดขึ้น ยากอีกประมาณหนึ่งแหละเพราะพี่มุ้ยเขาไปต้องการลงเล่น ไม่รู้ว่าโค้ชแบนกับพี่มุ้ยเนี่ยจะมีการเจรจากันและลงตัวหรือเปล่านะรอติดตามนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของแบงคอก ได้นักเตะต่างชาติเข้ามาอีกหนึ่งคนโปรไฟล์ดีนะครับมาจากลีกฮอลแลนด์เลย ไปต่อกันที่ทีมน้องใหม่อย่างอยุธยายูไนเต็ดนะครับ ที่มีสารวัตรเดชมิตรได้ไปร่วมทัพเป็นที่เรียบร้อยนะคุณผู้ชม คืออยุธยาเนี่ยล่าสุดประกาศเปิดตัวพี่แคมป์สารวัตรเดชมิตรนะครับอดีตกองกลางทีมชาติไทยที่ครั้งหนึ่งเนี่ยประกาศเลิกเล่นไปแล้วนะแต่ด้วยความที่อยุธยาเนี่ยต้องการประสบการณ์ของสารวัตรเข้ามาช่วยทีมในการเล่นไทยลีกอาจจะไม่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงอะไรแบบนั้นหรอกแต่ประสบการณ์ในสนามฝึกซ้อมในสนามแข่งขันในห้องแต่งตัวเนี่ยสารวัตรเดชมิตรอาจจะช่วยได้ในการพูดคุยกับนักเตะสร้างความมั่นใจเขาจึงดึงสารวัตรมานะครับก็เดี๋ยวรอติดตามนะว่าการที่สารวัตรกลับมา เล่นฟุตบอลอีกหนึ่งครั้งจะเป็นยังไงวัย 35 ปีแล้วนะสำหรับพี่แคมป์ก็เดี๋ยวรอดูว่าสภาพร่างกายวิธีการเล่นจะเป็นยังไงกันบ้างก็รอติดตามรับชมกันนะครับนี่เป็นเรื่องของอยุธยานะ ส่วนเรื่องของเมืองทองมีอัปเดตสั้นๆแล้วกันว่า เดี๋ยวเขาจะมีการเปิดตัวนักเตะใหม่เนี่ยในช่วงปลายเดือนนี้แหละ รอติดตามนักเตะเนี่ยเขาเข้ามาอยู่ใน list น่าจะใกล้ครบแล้วล่ะเดี๋ยวก็จะทยอยเปิดตัวก่อนที่จะฝึกซ้อม เดี๋ยวชุดใหญ่เนี่ยจะฝึกซ้อมเต็มๆช่วงปลายเดือนแล้วก็ต้นเดือนเนี่ยนักเตะก็น่าจะมาครบเพื่อ pre-season ก่อนฤดูกาลใหม่ อัปเดตเมืองทองสั้นๆแล้วกันว่าข่าวเนี่ยค่อนข้างเงียบนะครับสำหรับเรื่องราวของเมืองทองได้ประมาณนี้นะจากนั้นคลิปนี้ปิดท้ายกันที่เรื่องราวของมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันหน่อยนะครับคุณผู้ชม นี่เป็นนักฟุตซอลทีมชาติไทยที่สร้างผลงานระดับโลกนะครับไปค้าแข่งอยู่กับจิมบี้กาตาเฮนานะครับทีมในฟุตซอลลีกสเปน ล่าสุดครับคุณผู้ชม มูฮัมหมัดพาจิมบี้กาตาเฮนานะครับ เข้าชิงฟุตซอลลีกสูงสุดของสเปนเป็นรอบเพลย์ออฟรอบชิงนะคุณผู้ชมหลังจากรอบรองเนี่ยจิมบี้กาตาเฮนานะครับ เอาชนะเอลโปโซมูเซีย ซึ่งเกมนัดนี้เนี่ยมูฮัมหมัดก็ลงด้วย เอาชนะไป5-0ด้วยกันนะครับ เอาชนะรวมแล้วเนี่ย2-1 เกม คือฟุตซอลลีกสเปนรอบเพย์ออฟลุ้นแชมป์เนี่ยเขาจะเล่นกันแบบ อย่างรอบเนี่ย ชนะ2ใน3แล้วก็รอบชิงเนี่ยจะเข้าไปพบกับบาร์เซโลนานะครับซึ่งเขาจะเล่นแบบ Best of Five คือชนะ3ใน5เกมใครชนะได้ก็จะเป็นแชมป์ ก็เดี๋ยวรอติดตามนะครับนี่เป็นประวัติศาสตร์ของนักฟุตซอลไทยอีกหนึ่งคนนะสำหรับเจ้าเม็ดมูฮัมหมัดอุสมานมูซาสุดยอดจริงๆนะครับโดยเกมแรกของเพย์ออฟรอบชิงชนะเลิศของฟุตซอลลีกสเปนเนี่ย จิมบีกาเตเฮนาจะบุกไปเยือนบาซ่าก่อนนะครับในวันที่17มิถุนายน ติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับมูฮัมหมัดอุสมานมูซากันนะบาซ่าเนี่ยโดนมูฮัมหมัดยิงอยู่บ่อยๆครับคุณผู้ชม ถ้าเกิดเป็นแชมป์ฟุตซอลลีกสเปนได้เนี่ยโอ้โหนี่คือ ต้องบอกว่าเป็นประวัติศาสตร์นักฟุตซอลไทย ที่สุดๆแหละ ติดตามนะครับเป็นกำลังใจให้มูฮัมหมัดกันเด็กคนนี้ของจริงแล้วก็มุ่งมั่นพัฒนาตัวเองตลอดพูดได้เต็มปากว่าตอนนี้มูฮัมหมัดคือนักฟุตซอลไทยที่เป็นระดับโลกชื่นชมแล้วก็ปรบมือนะครับแล้วก็คลิปนี้ปิดท้ายเรื่องราวของศึกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกนะครับที่กำลังแข่งขันเนี่ยเริ่มแข่งเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ยืนยันนะครับว่าเดี๋ยวโมโนจะมีการถ่ายทอดสด ในช่วงวันแรกๆเนี่ยจะเป็นโมโน29ช่อง ถ่ายก่อน จะมีถ่ายเนี่ยบาเยิร์นถ่ายอะไรพวกนี้ก่อนนะครับ ส่วนโมโนแม็กเนี่ยเดี๋ยวเขาจะมีการถ่ายแบบจัดเต็มคือวันที่ 18 มิถุนายน แล้วก็จะถ่ายตลอดจนจบทัวร์นาเมนต์นะครับ จะถ่ายกันแบบครบทุกคู่เลยก็เดี๋ยวรอติดตามรับชมกันนะครับ เดี๋ยวงานแถลงข่าวเนี่ยทั้งพรีเมียร์ลีกทั้งอะไรต่างๆเนี่ยวันที่ 18 มิถุนายนก็จะรู้ถึงรายละเอียดและก็ติดตามรับชมกันนะครับ ใครเป็นคอฟุตบอลนอกฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกเนี่ยน่าดูทีมเมสซี่ก็เสมอไปในเกมแรกนะครับอ่ะก็ติดตามแล้วกัน คลิปนี้ประมาณนี้ครับ ขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แล้วก็แนะนำนี่เลยนะ เปลือยให้เห็นทุกวัตถุดิบใหม่เกรเน่พัท Naked Granola Bar ผสมอัลมอนด์แน่นๆ โปรตีนเน้นๆเกรเน่พัท Naked Granola Bar อร่อยดีมีโปรตีนด้วย ไปซื้อกันได้ที่เซเว่น15 บาทขายแล้วนะครับ ใครยังไม่ซื้อไปซื้อเลยของดีมีประโยชน์ต้องซุย confirm คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ